ใส่กับผักละตัวนี้เนาะ ปะไว้ให้มัน
อาหารมาจากป่าหมด
แม่น ตอนนี้คือเราสิกินข้าวกันเนาะทุกคน แล้วก็มีนี่แม่อาข่าน้อย <laughs> แล้วก็ สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI มื้อนี้เนาะเฮาก็มาเก็บผักละกันเนาะทุกคน เพื่อที่จะไปแกงเห็ด คือเมื่อกี้เฮาไปเก็บเห็ดปวกมาเนาะทุกคน แล้วก็สิไปเฮ็ดเมนูแกงเห็ดกันเนาะทุกคน ก็เลยว่าสิไปเก็บผักละกัน ไปเบิ่งกัน เก็บอยู่หลังบ้าน โอ้ นี่ทุกคน อันนี้คือผักละเด้อทุกคน หรือว่าคนไทยมักจะเอิ้นผักชะอมเนาะทุกคน อันนี้แหละเฮาสิแกงใส่ตัวนี้ ส่วนหลายบางคนก็บ่มักกิน บางคนก็มักกินเนาะ แต่ว่าเฮาสิใส่แต่น้อยเดียว ใส่หลายก็มันสิเหม็น <laughs> นี่สิเอาแต่ยอดมัน เก็บน้อยๆแล้วก็สิให้มันหอม โอ้ย โอ้ย เป็นยังไง นี่ทุกคน อันนี้แหละคือเขาเอิ้นว่าผักละเนาะ แล้วก็คนไทยมักจะเอิ้นผักชะอมประมาณนี้แหละ นี่เฮาสิแกงตัวนี้ใส่กับเห็ดของเฮาเนาะทุกคน เราเป็นแนวใดคอยติดตามเฮาส่งไปยาวๆแล้วก็ไปแกงเห็ดกัน ไป ตัวนี้คือทางมันเหมือนเฮาหาเห็ดเมื่อกี้นะได้ส่ำนี้ แล้วก็เฮาสิแกงใส่กับผักละตัวนี้เนาะ ตัวนี้คือเฮาล้างก่อน ตั้งไฟก่อน ตั้งไฟแล้วหลังจากนั้นเราก็ตั้งหม้อเนาะทุกคน เราสิบ่ใส่น้ำมันไม่หยังเราสิใส่แต่น้ำเปล่า ต้มน้ำทิ้งไว้
เออจะไม่กินเบียร์เด้อ
ใส่เกลือ
เหรอ
นี่คือเกลือ ใส่เกลือลงไป เปิดเอาเพชรใส่ก่อน
เอา
นี่เพชรของเรา
มาฟังเรียงเออ
ใส่หลายๆ <laughs> แห้งเผ็ดแห้งแซ่บ
เอ้ยจังเลยซอกกินเหล้ากินเบียร์เด้อบ่ปันเลี้ยงเด้อ
โอเค ตอนนี้คือเราสิล้างตัวนี้ก่อนเนาะทุกคน ในเวลาเราที่ตั้งหม้อไว้เราก็มาล้างตัวนี้ ล้างให้มันสะอาด ล้างแล้วก็เราจะจีกเป็นตอนเป็นตอนเป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบนี้นะทุกคน อันนี้คือหักมัน เราสิใส่ยาวๆแบบนี้แหละ แบบนี้ โอ้ ตัวนี้ใหญ่พิลึก ทุกคนเราล้างสำเร็จแล้ว แล้วก็จีกเป็นตอนเป็นตอนแบบนี้เนาะ แล้วก็เราสิไปล้างอีกเทื่อนึงเพื่อความสะอาดของมันเนาะ แล้วก็เราสิแกงใส่ผักตัวนี้แด่ทุกคน อันนี้จะอยู่ตามไร่เนาะ ผักเมียงบู้เอิ้น แต่ว่าภาษาข่าเอิ้น ตะเป็นตะเนาะ <laughs> ภาษาข่าวันละคำ ตะเป็นตะเนาะ แล้วก็อันนี้คือเห็ด มันจะเอิ้นว่าอาฮูอาฮูจ้าเนาะทุกคน นี่ประมาณนี้ เราสิไปล้างอีกเทื่อนึง ล้างปนกันเลย อันนี้ เราเฮ็ดหลากหลายเมนูได้เนาะทุกคน ถ้าไผมักตำเจียวก็สามารถตำเจียวกินได้เด้อตัวนี้ แล้วก็แกงกินหรือว่า จืนกินก็ได้เนาะทุกคน แล้วแต่ไผสิมักเมนูใดเฮ็ดเอา ล้างอีกครั้ง โอ้ย โอเคหลังสำเร็จแล้วเขาก็นำไปแกงตอนนี้นำก็ฟดแล้ว นี่น้ำของเขาก็พอดีฟดแล้วแล้วก็เขาก็จะ ถอกใส่เลย โอ้ แล้วก็เขาจะใส่พะละเนาะเมื่อกี้เขาไปเก็บใส่น้อยนึงใส่อะไรก็บ่แซ่บ ปาไว้ให้มัน แล้วก็ใส่แป้งนัว ใส่เนาะ ต้องใส่ละ โอเค ตอนนี้คือสุกแล้วทุกคนแล้วก็เฮาสิตั้ง ปรุงหม้อ <laughs> ปรุงหม้อลง นี่ แกงของเฮา
Di soba due maniere ma.
นี่หูหอม กลิ่นหอมขี้หอดไห้เลย <laughs> อันนี้หม้อแกอันแกงกินอยู่ไร่อยู่สวนนะ ปกติเราแกงกินอยู่ไร่อยู่สวน นี่เมนูของเราก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน
เมนูแกงเห็ดปวก โคน
<laughs> นี่คือเราสิถ่ายบรรยากาศการกินข้าวกับครอบครัว ให้ทุกคนได้ชมกัน แล้วเนาะ
อืม
สำหรับเมนูของเฮามื้อนี้เนาะก็คือมีหน่อขมยามนี้ก็มีหน่อขมเด้อทุกคนยามนี้แหละแซ่บกว่าอัน <laughs> เนี่ยก็ยามฤดูหั่นนะ
อืม
แล้วก็อันนี้คือแกงเห็ดแล้วก็อันนี้คือ ขั่วผักกูด แล้วก็ตำแจ่ว
ง่ายๆอาหารคำ
ง่ายๆเลยตามสไตล์บ้านนอก
อาหารมาจากป่าหมด
แม่น บ่มีสิ่นบ่มีหยัง
หามาจากป่าหมด
<laughs> กินธรรมดาแบบนี้แหละโอเคสิกินข้าวกัน AKHA ZAMI แม่มือเลย
นี่หลายคนอยากเห็น
อย่าเห็นลูกไผ่กับอีแม่ <laughs> ว่าสิถือกันบ่สิล่ะเห็นคอมเมนต์อันนี้
เอา
ซาซา
บักลิง
อามีบังเลยสิ 还个这么咋咋个别人啊？
<laughs> ลงมาลงมากินข้าวบ่ได้คันบ่มัดไว้นะบักบุญรอดนะ
还来个别人啊？
เจ้า
เอ้ยเดี๋ยว
โอเค <laughs> ตอนนี้คือเราสิกินข้าวกันเนาะทุกคน แล้วก็มีนี่แม่อาข่าน้อย <laughs> แล้วก็มีน้องไผ่ตากล้องเป็นอาข่าน้อย <laughs> รอถ่าเด้อกินก่อน
เยือนจะมี4-5คนบวกหมาบวกแมวก็หลายคนอยู่ผัวคือคนหมด <laughs> บวกหมาบวกแมวบวกลิง
เลี้ยงหมาเลี้ยง
啊，罗哥也来他们家里。 <laughs> 你好。
เอาละมั้ย
อ่ะเอาก็ดูมายีเลย 啊啥的啊？自己家没家没呢？啊，比就把和牛和猪牛是要是弄要是弄家这个，我们当你几家了，这边特别也的。那么把话呢，啥子？我嘛看到阿比还会那个，来咱就阿们家，他就能家他家呢，你们大家还没呀，还没哈。实际家嘛家们好家那，实处啥边啊个实处也边了呢，哎呀两个没落面呢，够带呢。啊错啊错都个啊错还都在错，哦还把实际的讲哎没动啊，啊好。
<laughs>
家嘛家没了呀。
家嘛家没。
ตอนนี้คือเกลี้ยงแล้ว มีแกงเห็ดบ่มีแบบ
俺哥嘛这装个啥？